สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆคลิปนี้ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางงวดประจำวันที่ 25 นะครับเดือน 7 2566 นะครับก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งนะครับคำเตือนนะครับตัวเลขทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรา มาดูในโค้งสุดท้ายว่ามีคู่รอบไหนเข้าบ้างนะครับน่าจะเข้าใน1รอบหรือเปล่า นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผมให้วิ่ง4รูด2นะครับเฉพาะกิจ9 2 3 กับ 60 นะครับ9 2 3 2 3 เราไม่มีนะครับรอบแรกใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่23นะครับ ส่วนรอบพิเศษ376 กับ41นะครับ41 41ไม่มีนะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่41นะครับ รอบปกติ442กับ06นะครับรอบนี้นะครับถ้าเกิดใครจับเนาะ เลขตัวเด่นก็4กับ2นะครับก็เข้าไปตรงๆนะครับในรอบนี้ ส่วนในรอบ VIP 461 กับ18นะครับรอบนี้ไม่มานะครับหลุดสรุปแล้วนะครับพี่ๆสรุปแล้วมาในสายรูด2รอบนะครับเนาะสายรูดก็คือ23กับ42นะครับก็ถ้าเกิดใครเจาะก็42ก็เข้าไป1รอบ นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับวิ่ง4ก็มาใน2รอบนะครับรอบปกติกับพิเศษ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็ไปทักทายสอบถามได้ นะครับผม วันนี้เลขตารางนะครับได้5ได้1ได้8ได้9ได้2นะครับผมแล้วก็0นะครับ สายวิ่งนะครับสายรูดในโค้งสุดท้ายสายวิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลข1นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข5 10 14 18 19 50 54 58 59นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะก็54 19 18 50นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม 3 ตัวนะครับ 5 1 9 5 5 4 นะครับผม ก็เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตาราง ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะครับในใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะก็ขอให้มีโชคเด้งๆปังๆขอให้มาตรงรอบนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ